สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ java thailand dot com Video Training นะครับสำหรับบทนี้นะครับ จะเป็นวิธีการใช้งาน end นะครับ ฟังก์ชัน end นะครับ <coughs> วิธีการทำงานของมันก็คือ มันจะ <coughs> มันจะไปตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายของ array ข้อมูลตัวสุดท้ายเลยนะเราจะมาลองดูจะไปจริงหรือเปล่า end เท่ากับ end array แบบนี้นะครับ end อ๋อเรายังไม่ตั้งชื่อ แย่ละ โอเค เราก๊อปแล้วกัน ก๊อปส่วนนี้แล้วก็ลบออก แล้วก็ save as end นะครับ แล้วเราก็วางนี้ให้เป็น end แล้วก็ save ทีนึงก็จะเป็นไฟล์ end ยังไม่ถูกสร้างนะครับ ไม่ต้องตกใจที่มันไม่เจอ เราสร้างแล้วก็กด refresh end file day ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์ previous มันจะต้องไม่มี end นะครับ ถูกต้อง เบอร์ไปนิดนึงนะครับ ก็คือเพิ่ม end ลงไปนะครับ <coughs> ก็จะได้ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ